สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .5 ทุกๆคนนะครับ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องของ pronoun นะครับ pronouns pronoun คืออะไร pronoun นั้นถ้าเทียบกับในภาษาไทยแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเป็นคำอะไรคำสรรพนามนะครับสรรพนามในที่นี้ก็หมายถึงคนสัตว์สิ่งของสถานที่อย่างนี้หรือเปล่านะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเราจะอธิบายสั้นๆว่าคำสรรพนามหรือ pronouns นี้นะครับใช้แทนคำนามนะลูกเพื่อลดการใช้คำนามซ้ำทำให้ประโยคสั้นลงนะครับอ่ะทีนี้เรามาดู pronoun คืออะไร pronouns นะครับ pronoun เขาบอกว่า pronouns replace a noun อย่างที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้ว่า pronoun นั้นใช้ในการแทนคำนามนะครับ pronoun มันจะมีอะไรบ้างทีนี้ pronoun ก็มีทั้ง subject pronoun นะครับ มี object pronoun อันนี้เป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว subject pronoun object pronoun subject pronoun มีอะไรบ้างทีนี้ I you we they he she it ต่างๆนานานะครับ Pronoun replace nouns. A different pronoun is required depending on two element. ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ เขาบอกว่านำมาใช้ในการแทนคำนามนะลูกนะทีนี้เรามาดูว่า pronoun นั้นมันมีอะไรบ้าง pronoun จะมี subject pronoun ที่เราได้คุยกันไปตะกี้นะครับ มี object pronoun แถมยังจะมี possessive adjective possessive pronoun และ reflexive or intrusive pronoun ในที่นี้นะครับ Subject pronoun ก็จะมี I you he she it we you และ they นะครับ ส่วน object pronoun มันก็จะผันมาจาก subject นั่นเอง subject หมายถึงประธาน object หมายถึงกรรม เราเป็นผู้กระทำ เราเป็นผู้ถูกกระทำแบบนี้นะครับ I ก็กลายเป็น me you ก็เป็น you he him she her it it we us you you they them อ้าวมาสเตอร์ครับ คุณครูครับ ทำไม you ในนี้ ถึงมีซ้ำกับ you ในนี้ หนูสังเกตดูนะลูก ประธานบุรุษที่ 2 ที่เป็น singular กับประธานบุรุษที่ 2 ที่เป็น plural you จะใช้ได้ทั้ง plural และ singular ตามสถานการณ์นั้นๆ นะครับ เข้าใจนะ ต่อไป possessive adjective จาก I กลายเป็น me จาก me ก็กลายเป็น my จาก you กลายเป็น your จาก him กลายเป็น his จาก her กลายเป็น her จาก it กลายเป็น its จาก us กลายเป็น our จาก you กลายเป็น your จาก them กลายเป็น their ในที่นี้นะครับ ส่วน possessive pronoun ก็จาก my กลายเป็น my จาก your กลายเป็น yours จาก his เป็น his จาก her เป็น hers นะครับ its เหมือนเดิม ours นะครับ yours theirs อันนี้ง่ายๆนะครับ และเรามาดูที่ reflexive reflexive เขาบอกว่าจะเป็น <coughs> reflexive นั้นจะเป็นอะไร ใครรู้ ใครทราบนะครับ ใครรู้ลูก reflexive จะเป็นการพูดนะลูก พูดเกี่ยวกับพูดถึงตัวเองว่า เอ้ย ฉันทำด้วยตัวฉันเองนะ อะไรประมาณนี้นะครับ เรามาดูนะครับ จาก I กลายเป็น myself มันก็คือคำที่มันลงท้ายด้วย self ต่างๆนานา แต่ self ในที่นี้มันก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับ self อันแรกที่มันบ่งบอกว่า เฮ้ย self เนี่ยเป็น self singular นะ self ที่เป็นมีแค่คนเดียว ฉันทำตัวฉันเอง ฉันทำด้วยตัวฉันเอง อย่างเงี้ย self อันนี้มันจะแบ่งออกเป็น2 self self อันที่ 1 คือ S E L F หมายถึง 1 ก็คือมีอยู่คนเดียวทำด้วยตนเอง 1 อย่างนะครับ self อันที่ 2 ก็คือ S E L V E S อันนี้หมายถึง 2 ก็คือมี 2 คนขึ้นไปเป็น plural noun นั่นเอง singular เนาะ singular อันนี้ singular อันนี้ plural นะครับ ทีนี้เรามาดู อย่าลืมนะ self F 1 self V 2 นะครับ จาก my ก็เป็น myself yours ก็เป็น yourself his ก็เป็น himself her ก็เป็น herself นะครับ it ก็เป็น itself ทีนี้ plural ประธานที่เป็น plural ก็จะเป็น ours ก็เป็น ourselves นะครับ yours ก็กลายเป็น yourself theirs ก็เป็น themselves นะครับ แยกให้ออกนะลูก แยกให้ออกนะครับ อ่ะทีนี้มาดูถัดไปตะกี้จะเป็นตารางบ่งบอกว่าอะไร subject pronoun มีอะไร object pronoun มีอะไรต่างๆนานานะครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกลงไปในรายละเอียดนะลูกนะ subject pronoun นะครับ subject pronouns เขาบอกว่า subject pronoun replace nouns that are the subject of their clause. In the third person, subject pronoun are often used to avoid repetition of the subject name นะครับ I มาแทนใคร I เนี่ยมาแทนใคร อาจจะแทนสมมุติว่า แทน โอ้ sorry แทนใครลูก Steve อย่างนี้นะครับ ก็นำมาแทนประธาน ไม่ให้พูดชื่อซ้ำไปซ้ำมานะครับ You seem lost. Jim is angry and he wants Sally to apologize. ในที่นี้ he ในที่นี้ก็มาแทน Jim นะครับ This table is owned. It ในที่นี้หนูคิดว่ามาแทนอะไร It ในที่นี้มาแทน table this table นี้นะครับ ง่ายๆนะลูกก็คือนำมา replace noun นั่นเองนะครับ ต่อไป object pronoun object pronoun object คือกรรม ก็คือประธานเป็นผู้ถูกกระทำอย่างนี้นะครับ Object pronoun are used to replace noun that there are direct or indirect object of a clause. For example, give the book to me. Give the book to me ก็คือนำเอาตัวเราเองเนี่ยมาอยู่ท้ายประโยคนั่นเองนะครับ The teacher want to talk to you. แบบนี้นะครับ Jack is hurt because Bill hit him.
ง่ายๆนะลูกนะ Richard received a letter from her last week. นี่นี่นี่คำพวกนี้เป็น object pronouns ทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไป possessive adjective determiners ง่ายๆลูกง่ายๆ My shoes, your homework, his basket, his baseball card, her bike, its leg. ถ้าจำไม่ได้หนูย้อนกลับไปดูนะว่า possessive adjective มีอะไรบ้าง สามารถย้อนกลับไปดูได้ลูก Possessive pronoun possessive pronoun ก็ผันมาจาก possessive adjective นะครับ Possessive pronoun replace possessive pro เอ้ย possessive pronouns replace possessive nouns นะครับ as either the subject or the object of a clause นะครับ This bag is mine เป็นของใคร เป็นของฉัน เป็นของฉันก็ถ้าพูดตามหลักถ้าย้อนกลับไปหรือมันก็คือมาจากคำว่า I นะครับ ถ้าเราแบบบอกว่า this bag is I มันก็ฟังดูทะแม่งทะแม่ง ฟังดูยังไงยังไงไม่รู้ ใช่ไหมครับ ง่ายๆ Yours is not blue ก็คือเป็นการพูดถึงคนคนนั้นแบบนี้นะครับ อันนี้นะ That bag looks like his เป็นการกล่าวถึงเขานั่นเองนะครับ ไม่ยากลูกไม่ยากอ่ะ ต่อไปเป็น reflexive ทีนี้ Reflexive pronoun refer back to the subject to the subject นะครับ For example, I told myself to calm down. เฮ้ย ฉันบอกกับตัวฉันเองว่าฉันต้องไปยัง calm down ใจเย็นๆนะ อย่างนี้นะครับ You cut yourself on his nail, on this nail. อ่ะสังเกตที่ประธานก่อนอันดับแรกนะครับของ reflexive you ในที่นี้ เป็นการพูดกล่าวถึงกี่คน 1 คนเท่านั้นนะครับ เราเลยใช้ self f ที่เป็น singular self f นะลูก self f เท่ากับ singular อย่าลืมนะ He hurt himself on the stairs. Himself นะครับ สัมพันธ์ refer to he. She found herself in a dangerous part of town. The cat threw itself under the car, under my car, sorry. ไม่ยากนะครับ ไม่ยากเลย อย่าลืม self f เป็น singular ถ้า self v เป็น plural นะครับ อ่ะ โอเค Now we are going to do exercise. It have three exercise maybe. Exercise A, write the pronoun in the banner. Write the pronoun in the banner. Exercise B, write the correct word in each sentence. And exercise C, the last exercise, fill in the blanks with suitable reflexive pronoun นะครับ อ่ะ ทีนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูที่ exercise A ก่อนเลย ง่ายมาก ๆ เลย อันนี้เขาให้หนูเขียนอะไร เขาให้แยกให้บอกว่า pronoun ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้เนี่ยนะครับ pronoun ในกรอบสี่เหลี่ยมเนี้ยมีอะไรบ้าง Me เป็น pronoun me เป็นหนึ่งในส่วนของ pronoun ไหม เป็นใช่ไหมครับ Me เป็นหนึ่งในส่วนของ pronoun เป็นอะไร เป็น subject หรือเป็น object pronoun เป็น ob นะครับ อันแรกคือ me but อ่ะ boy ใช่ไหม boy เป็น pronoun ไหม boy ไม่เป็น pronoun แต่ boy เป็น noun ใช่ไหมครับ me แล้วก็เป็น them ถูกต้อง ถ้าหนูจำได้หนูเขียนลงไปได้เลยนะ หนูเขียนตามได้เลยนะครับ cat ใช่ไหม cat เป็น pronoun หรือเป็น noun เป็น noun he เป็น pronoun yes. Dog no. Him yes. Pen ใช่ไหม pen pen ไม่ใช่นะครับ ต่อไป I yes แล้วก็ her หมดยัง แล้วก็ it yes. Man ใช่ไหม man ไม่ใช่นะครับ ต่อไป she หมดหรือยัง us หมดยัง you ใช่ไหมครับ Hippo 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 ตัวใหญ่ๆ hippo no ไม่ใช่นะครับ hippo ไม่ใช่ ต่อไปก็เป็น we หมดยัง they นะครับ ง่ายไหม ง่าย อ่ะ เดี๋ยวขอฝาก 1 ตัวในนี้ ตัว I นั่นเองนะครับ อย่าลืมนะป.5 แล้วนะ I นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ขึ้นต้นประโยค กลางประโยค หรือท้ายประโยค I จะต้องเป็น capital letter เสมอนะครับ ไม่มีนะที่แบบ I เป็นตัวเล็กอย่างเงี้ยไม่เอานะครับ ไม่ใช่นะ โอเค finish about exercise A.
Exercise B. Write the correct word in each sentence. ให้หนูทำยังไง ให้หนูนำเอาในกรอบสี่เหลี่ยม sorry นำเอาคำในวงเล็บนี้นะครับ ลงมาเติมมาตอบลงในช่องว่างที่กำหนดให้ในแต่ละข้อนะครับ Number one, can you help? Help I or help me? Can you help me เป็น object นะครับ ต่อไป number two, goldfish are in the bottle. There are yes. Number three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 . My brother's bike is red. My brother's bike is red. The red bike is his or him? The red bike is his or him? Hmm? The red bike is his. Number four. Something bike is blue. I bike is blue หรือ my bike is blue. ข้อนี้ตอบ my. Yes. Number five. The blue bike is mine. My ธรรมดา my my หรือ mine. Number five อะไรลูก ต้องเป็น my mine นะครับ อันนี้จะเป็น <coughs> ข้อ6 Number six. That is music room. That is music room. That หนึ่งอย่างเท่านั้นต้องเป็น our นะครับ Seven. Seven. The dog is chasing we or us. อะไรเขาถ้าอยู่ท้ายประโยคแสดงว่าเป็นกรรมนะครับ ต้องเป็น us นะครับ Number eight. Something play basketball in something team. Number eight ขึ้นต้นประโยคต้องเป็น subject ต้องเป็น they ถูกต้องนะครับ ต้องเป็น they play basketball in Their room. Oh, their team, sorry. Number 9. It's raining. Cannot go out. You or your? Yeah, สังเกตที่จุด full stop นะครับในเนี่ยมันขึ้นประโยคใหม่แล้วต้องเป็น You cannot go out. Number 10. Those beautiful flowers are on something table. They are something hers. Number 10. Those beautiful flowers are on her table. They are hers บ่งบอกถึงว่าเป็นของเขานะครับ It easy? Yes, easy. Okay, the last exercise, exercise C. Fill in the blank with suitable reflexive pronoun. Reflexive อย่าลืม reflexive นะครับ อย่าลืมว่ามันเป็น self F และ self V นะครับ self F และ self V ง่ายๆ For example ที่กำหนดมาให้ They did all to work. They did all the work themselves. ทำไมถึงเป็น themselves ev เพราะอะไรครับ เพราะ they มากกว่าหนึ่งคนจะใช้ self v นะลูก โอเค Number one, he cut while playing with the knife. Cut อะไรเอ่ย He เป็นประธานที่เป็นผู้ชาย ประธานที่เป็นผู้ชายจะใช้อะไร ใช้อะไร His, him, they, my, it ใช้อะไรครับ ใช้ him ใช้ him ทีนี้ him เนี่ยจะใช้ himself ที่เป็น self f หรือ self v self f เพราะว่าเป็นหนึ่งคนนะครับ มีแค่คนเดียว Number two, the cat. The cat click อะไรเอ่ย Number two, itself. The cat มีหนึ่งตัวต้องเป็น it นะครับ it ใช้แทนสรรพนามที่เป็นสัตว์สิ่งของ it self. Number three, she baked something a big durian cake. Number three สังเกตคำว่า she ก่อนเลย ดูที่ประธานก่อนเลยลูก she เป็นประธานที่มีกี่คนหนึ่งคน ดังนั้นสิ่งที่มันจะแทนก็คือ her ใช่ไหมครับ herself self ยังไงทีนี้ self f Number four, we clean the rooms. We clean the room. We เป็นประธานที่มีกี่คน มากกว่า 1 คนก็คือ 2 คนเป็น plural นั่นเอง We จาก we กลายเป็น us จาก us กลายเป็น our จาก our ก็กลายเป็น our self self อะไรเอ่ยทีเนี้ย self we นะครับ self we นะ เพราะว่ามันมีมากกว่า 1 คนนะครับ Number five, they divided the sweets equally among ข้อนี้ใช้อะไร They ลูก they ใช้เป็นจาก they เป็น them นะครับ Themselves. He ชัดเจนเลย he ต้องเป็น him นะครับ แต่เป็น him ที่อยู่คนเดียว himself f นะครับ Seven นะ last one, seven, I solve the problem all by I ลูก I all by my อะไร my self. Easy, easy. Yeah, it easy. เชื่อว่าทุกคนทำได้ เดี๋ยวจบหน่วยที่ 1 แล้ว if we are finished unit 1, I have some exercise or some worksheet to you do it by yourself. Is okay? Okay, yes, you can do it. I think you can do. Okay, for the next clip we will meet again นะครับ ถ้าคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปเราก็จะเจอกันอีกหนึ่งครั้งหนึ่งในเจอไม่ใช่อีกหนึ่งครั้งเจออีกหลายครั้งนะลูกเราอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เราจะเจอกันโดยขึ้น unit ที่ 2 บทที่ 2 นั่นเองนะครับ ตั้งใจสู้ๆ บ๊ายบาย